พุทธวจนะ ปฐมธรรม จิตอธิษฐานการงาน อานนท์ ฐานะที่ตั้งแห่งอนุสติมีเท่าไร มีห้าอย่างพระเจ้าข้า ดีละ ดีละ อานนท์ ถ้าอย่างนั้น เธอจงทรงจำฐานะที่ตั้งแห่งอนุสติที่หกนี้ไว้ คือภิกษุในกรณีนี้ มีสติก้าวไป มีสติถอยกลับ มีสติยืนอยู่ มีสตินั่งอยู่ มีสติสำเร็จการนอนอยู่ มีสติอธิษฐานการงาน อานนท์ นี้เป็นฐานะที่ตั้งแห่งอนุสติ ซึ่งเมื่อบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ